เรามาดูกันนะคะสำหรับวันอาทิตย์ การเงินการงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การเงิน การงานนะคะ แล้วก็ความรักสำหรับใครหลาย ๆ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้การเงินไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือนะคะสำหรับเรื่องการเงินจะติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเราจะไป ขอความช่วยหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็จะสำเร็จนะคะ เรื่องการเงินจะมีโชค มีทรัพย์เข้ามาให้เรา ได้มีค่าขนมนะคะ บ้างนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับเรื่องงานคนที่เกิดวันอาทิตย์ตอนนี้บอกเลยว่าต้องเหนื่อยในทุกทิศทุกทางนะคะ เราก็ต้องพยายามและอดทนให้ระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลักนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เวลาทำงานไปบางทีไม่ถูกใจก็ต้องอดทนนะคะ อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายให้อดทนนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปสำหรับเรื่องงานนะคะ แต่ว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรก็ตามก็อดทนกับสิ่งที่ต้องเจอนิดนึงนะคะ ถ้าผ่านช่วงเดือนนี้ไปแล้วหลังจากนี้จะดีขึ้นสำหรับงานนะคะ ส่วนเรื่องความรักตอนนี้สำหรับ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเกิดความเฉยชา เย็นชานะคะ คืออารมณ์ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อย ให้ความรักกัน เหมือนเข้าบ้านมาก็คนละมุมเลยค่ะ โทรศัพท์คนละเครื่อง พูดกันน้อยลงนะคะ สิ่งนี้ต้องปรับนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไปนานๆ ความรักมันอาจจะเป็นเหลือแค่ความผูกพัน นะคะ ให้เราหันมาใส่ใจคนที่เรารักบางครั้ง เราอย่ามัวแต่รอ เราเป็นผู้ให้บ้างก็ได้ อย่ามัวแต่ถาม เอ๊ะทำไมเขาไม่สนใจเราเลย เพราะคนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็คิดอย่างที่เช่นที่คุณคิดหรือเปล่านะคะ ให้ใส่ใจให้เปลี่ยนบรรยากาศหรือไปไหนกันบ้าง ใครที่มีครอบครัวมีลูกไปไหนกันสองคนบ้าง ฝากลูกไว้ไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเติมรักให้สองคนบ้างคำว่าครอบครัวโอเค พ่อแม่ลูก แต่มันก็ยังมีพ่อกับแม่อยู่นะลูกนะคะ ไปเติมความหวานเติมความรักให้กันบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ